สวัสดีค่ะ มี้แอนนะคะ Little Ing Baby วันนี้เรามากันที่งาน Baby Best Buy เป็นงานที่เรารอคอยกันนานมากกว่าจะได้มานะคะ ก่อนเข้างานเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาถามพนักงานนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่งาน บี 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 Thailand Baby and Kids Best Buy นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราจะมี คิว อาร์ Code นะคะ ให้คุณลูกค้าทุกท่านคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาสแกน คิว อาร์ Code ก่อนเข้างานนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็จะมีสติกเกอร์ค่ะ สามารถรับได้นะคะที่ตรงทางเข้างานเช่นเดียวกันนะคะ ต้องมีสติกเกอร์ก่อนนะคะและที่สำคัญเลยนะคะเราจะมีนี่เลยค่ะคุณแม่มีบัตรสมาชิกนะคะของทางงาน
อืม
บี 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 นะคะ ซึ่งถ้าคุณแม่ยังไม่มีก็สามารถซื้อได้จากน้องๆนะคะ ได้เลยในราคาบัตรละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ที่สำคัญเลยความพิเศษในบัตรราคาหนึ่งร้อยบาท สามารถนี่เลยค่ะแลกสินค้าจากในงานได้ฟรีนะคะ ลูกค้า สิบสอง ชิ้นฟรีเลยนะคะ แล้วก็มีแบบเยอะมากๆเลยค่ะ
ก่อนที่จะมาถึงงานนะคะ ก็คือเราก็จะเตรียมสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนในอินเทอร์เน็ตก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลงทะเบียนก่อนได้เพื่อรับ คิว อาร์ Code นะคะ
อ่า
มายื่นให้ทางทีมงานได้ค่ะ
นี
แล้วก็จะได้รับสติกเกอร์ในการเข้างานนะคะ
่
ต้องมีสติกเกอร์ก่อนเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกัน ไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่งาน บี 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 แล้วนะคะ ก็คือ Baby Best Buy เป็นงานที่รวมของช็อปสำหรับคุณแม่แล้วก็เด็กนะคะ ก็คือสามารถมาช็อปได้ตั้งแต่เตรียมคลอดจนลูกโตได้เลยนะคะ ก็คือที่นี่รวมของแม่และเด็กบรรยากาศก็คือสบายๆโปร่งโล่งนะคะ ก็คือมากันได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง อ่าแล้วก็ของแม่และเด็กในงานนี้มีเยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้เลยเป็นแบรนด์ Rocking Kid นะคะ เป็นแบรนด์ที่มี้แอนใช้กับเคียงดาวแล้วก็อิงฟ้าเยอะมากนะคะ ที่นี่เขามีทั้งคอกก้าน มีทั้งเก้าอี้ทานข้าว อุปกรณ์ทานอาหารเยอะมากหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้ตัวใหม่เลยค่ะคุณแอนก็คือจะเป็นเก้าอี้รอยัลที่สามารถใช้เป็นเปไกวได้ค่ะก็คือจบในตัวเดียวเลยค่ะได้ทั้งเปไกวแล้วก็ทั้งเก้าอี้ทานข้าวเลยค่ะก็เป็น item ใหม่แล้วก็มีสีชมพูที่มาใหม่ด้วยค่ะ
อ่า อืม สีนี้น่ารักมากโอ้ยสีสวยมากสีละบุญ
ต่อไปก็จะเป็นข้อกั้นค่ะที่เหมือนคุณแอนก็ใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นรุ่น
อา
ที่เราใช้อยู่
คลีนใช่ค่ะเป็นรุ่นคลีนตัวนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีในส่วนของเขาสามารถเป็นเตียงนอนได้ค่ะ
นี่
ตั้งแต่แรกเกิดเลย สามารถกางเบาะออกแล้วก็ล้อมรั้วคอกได้นะคะ ใช้เป็นเหมือนคอกกั้นให้น้องตอนโตได้ คือใช้ได้หก in หนึ่งในตัวเดียวเลยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
จะใช้งานได้ตั้งแต่น้องประมาณแรกเกิดจนถึงประมาณสิบสองขวบเลย ใช้เป็นพื้นที่เล่นให้น้องได้ด้วยประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นเก้าอี้หัดนั่งที่ใช้ตั้งแต่สามเดือนจนถึงน้องห้าขวบเลยค่ะ
อ๋อถึงห้าขวบเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือจะมีสองแบบเลย จะมีเบาะทั้งเป็นรูป rabbit แล้วก็เป็นเบาะมงกุฎค่ะเนี้ยนอกจากจะใช้ล็อกฐานแล้วอะค่ะ ยังใช้ล็อกกับตัวเก้าอี้ทานข้าว เพื่อใช้เป็นแชร์ได้ด้วย
อืม อ๋อได้ด้วย
เราเลือก
ก็คืออันนี้เขาจะเป็นทาทานข้าวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือนั่งกับโต๊ะทานอาหารได้ปกติเลย แล้วก็ใช้เป็นเหมือนเก้าอี้หัดนั่ง เก้าอี้รอลาก
อา
ใช้หัดเดินก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ
สวัสดีค่ะโอ๊ยเจอแม่เจอแม่ปาล์มด้วยค่ะเพจคุณแม่เลอค่าค่ะ อุ้ยด้วยเอิญมากเลย
บังเอิญเจอช้อปปิ้ง
วันนี้คราวนี้ไม่ได้มาออกบูธเนาะเสียดาย
ไม่ได้มาไม่ได้มามีโปรในออนไลน์ Happy Bear ฝากด้วยนะคะ
ได้เลย
ไปช็อปกันได้นะคะ
Happy Bear นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้ ตากล้องคู่ใจของบ้านเรานะคะน้าโอ๊ตของเรานั่นเอง
ครับผมแบรนด์เรานะครับชื่อแบรนด์ Family Day นะครับเป็นแบรนด์ที่แบบถ่ายรูปครอบครัวนะครับตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยแล้วก็มาเป็นเด็กแรกเกิดนะครับแล้วก็มาเป็นรูปครอบครัวที่เป็น Family นะครับ Big Family อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือน้าโอ๊ตเขาจะมีความสามารถในการให้เด็กๆเป็นธรรมชาติก็คือเขาจะให้เด็กๆเล่นเต็มที่เลยค่ะแล้วก็จะแบบถ่ายเป็นแบบแนว
ใช่
candid ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่คือคือหลักๆเลยเราเราเน้นความเป็นธรรมชาติของเด็กมากกว่าเนาะ
เรียกว่าแนว candid ก็จะได้แบบ
แล้วก็
feeling ตอนนั้นของเขาอืมก็จะเป็นการเก็บ memory มา
ใช่ใช่ครับ ครับ ก็จะไม่เน้นไม่เน้นการบังคับเน้นการเอ่อความสนุกของเด็กมากกว่าเนาะครับ
อ่า แล้วคือเด็กๆจะติดน้าโอ๊ตมาก <laughs> อิงฟ้านี่คือเรียกหาน้าโอ๊ตคือไม่อยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะติดน้าโอ๊ตมาก
ใช่ไหมอิงฟ้าเอาอิงฟ้าไปไหนแล้ว
อิงฟ้าไปไหนแล้วลูกอิงฟ้า
อิงฟ้ากำลังดูอัลบั้มรูปอยู่ ดูรูปตัวเองฮะ
ของไท
ที่เราช็อปเป็นแพ็กเกจสูตรน้ำเกลือเจ้าแรกนะคะ
อ่า
แล้วก็อันนี้มีโปรห้าแถมสองซื้อห้าซองแถมเลยสองซองถ้าซื้ออันนี้ครบสามแพ็คนะคะแม่ก็คือได้หมอนเต่าไปอีกหนึ่งใบแล้วก็
โอ้ยน่ารัก
ใช่เราได้แพ็คแบบนี้แถมไปอีกหนึ่งแพ็คเลยค่ะ
อ๋อ
ก็คือเรียกได้ว่าส่วนลดสามต่อเลย
โอ้ยเยอะมากค่ะ
ใช่ค่ะ เราแทนนี่โรสจะมีทั้งหมด สอง จุด
อ่า
จะมีที่พรมเขียวนะคะ ก็คือโซนใหญ่บูธใหญ่นี้เลย แล้วก็จะมีที่พรมแดงอีกหนึ่งจุดด้วยนะคะ
อ่า
คุณแม่สะดวก ฝั่งไหนก็ช็อปฝั่งนั้นได้เลย
ได้เลย แล้วก็บ้านไหนที่กำลังแบบว่าหา item สำหรับ บี แอล ดับเบิลยู หรือว่าการทานข้าวให้กับเด็กๆนะคะ แนะนำแบรนด์นี้เลย จานดูดเขาแน่นหนึบมากนะคะ ของแม่อาย Rocky Journey แม่อายอยู่ด้วยเป็นค่ะแม่อายกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่อายสวัสดีค่ะ เหมือนเป็น item ที่ใช้ตั้งแต่สมัยเจเจเลย item นี้
ค่ะขอบคุณพี่แอนมากเลยนะโอ้โหช่วยอุดหนุนตลอดค่ะ
ส่งมาเยอะมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก
มีของอะไรโชว์บ้างวันนี้ก็ที่เปิดตัวใหม่ครั้งแรกที่ให้คนมาจับสัมผัสก็คือ
อ่า
ช้อนรถค่ะ
ตัวนี้เลยจะบอกว่าช้อนอันนี้ค่ะเคียงดาวอ่ะเขากำลังจับแล้วเขา
อ่ะให้เคียงดาวจับให้เคียงดาวจับ
อ่าเขาจะจับแล้วเขาจะแบบว่า
เอาลอง
ถนัดมือมาก
นี่ไงเคียงดาวจับโชว์หน่อยลูก นี่ไง เนี่ยเขาจะเล่นอย่างเงี้ยช้อนมันจะดีอย่างเงี้ยแหละ
ใช่คือถ้าเกิดเป็นช้อนยาวๆบางทีเขาก็จะจับแล้วแบบเข้าบ้านไม่เข้าบ้านแต่ถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยเขาจะใช้อุ้งมือจับอะค่ะแล้วเขาก็จะ
ว้า
วาย
เข้าปากตอบโจทย์เด็กนะเห็นไหมเขากำแล้วเขาก็จะใช้เลย
ใช่
คือคือเหมือนกับเด็กกล้ามเนื้อมัดเล็กยังทำงานไม่ดีก็แค่ grab แบบนี้ก็จะช่วยทำให้จับง่ายค่ะ
อ่า
แล้วก็ที่ตัวใหม่ที่ขายดีอาจจะแนะนำเป็นกันเปื้อนค่ะพี่แอนเพราะว่าโซเอาไปเลย สองพัน ชิ้นแรก
อืม
แล้วเพิ่งมาใหม่
นี่เลยนะคะได้มาแล้วจัดมาสามรางวัลนะคะเดี๋ยวจะเอาไปฝากลูกเพจ นี่เลยสนับสนุนโดย Tasty Made นะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ Milk Plus and More นะคะ เป็นน้ำหัวปียี่ห้อแรกเลยที่มีแอนทานตั้งแต่ท้องแรกตอนสมัยเจเจนะคะ ช่วงนั้นก็คือน้ำนมไม่มาสักที พอได้ Milk Plus and More คือมาเลยจริงๆนะคะ ตอนนี้คุณแนทอยู่ที่บูธอยู่พอดี สวัสดีคุณแนทกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บูธ Milk Plus and More แล้วนะคะ สมัยแม่แอนกินเนี่ยก็คงจะมีแค่ไม่กี่รสชาติใช่ไหม
ใช
แต่คือต่อนนี้เนี่ยมีทั้งหมด ห้า สูตรแล้วนะคะ Milk Plus and More นี่คือ ห้า สูตรของ Milk Plus and More ค่ะ จะดูแลแม่ ๆ ตั้งแต่ตัวเพิ่มน้ำนมบำรุงครรภ์ช่วยขับถ่ายลดอาการกรดไหลย้อน แล้วก็ช่วยแบบว่าบำรุงเลือดอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีทุกสูตรที่ตอบโจทย์ปัญหาแม่ ๆ ในแต่ละช่วงวัยได้เลย ขอบคุณมากที่แวะมานะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ร้านนี้ก็คือปลากรอบที่ฟ้าชอบมากนะคะ เป็นยี่ห้อนี่เลย Daily Meal นะคะ อ่าของแม่ปลาย อันนี้เป็นอะไรอะคะมีแครกเกอร์
ผักออร์แกนิก นี่จะเป็นข้าวโพดแครอทฟักทองมันม่วงแล้วก็เป็นผักโขมผักเคลบรอกโคลี
ทานได้ตั้งแต่กี่เดือนอะคะ
แปดเดือน
แปดเดือน นี่เลยค่ะมีได้ของฝากมาเยอะมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันนะคะไป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แบรนด์มามองนะคะเป็นชุดแม่ให้นมนะเป็นแบรนด์ที่มีแอนใช้บ่อยมากเยอะมากนะคะแล้วก็มีแม่แม่ถามถึงเยอะมากเพราะว่าเป็น ชุดให้นมสำหรับคุณแม่สายแฟชั่นเลยคือตอบโจทย์มากคือชุดเอาฟิตเหมือนกับ ฟิตพอดีตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วสวยนะคะใส่แล้วสวย ค่ะเดินงานมาวันนี้ตั้งแต่ สิบโมงนะคะตอนนี้ปาไปมาห้าโมงเย็นบอกเลยว่าของที่นี่เยอะมากคือของที่จำเป็นสำหรับคุณแม่ทุกอย่างมีหมดเลยนะคะแนะนำว่าให้มาเลยงานจะมีอยู่ที่ Impact เมืองทองฮอสามนะคะ Challenger ฮอสามถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ก็คือวันอาทิตย์นี้นะคะก็คือมีทั้งหมดสี่วันอย่าลืมมากันนะคะบอกเลยว่าราคาดีแล้วก็โปรโมชั่นเยอะมากจัดเต็มมากนะคะสมกับที่รอคอยจริงๆเด็กๆสลบไปแล้วนะคะหนึ่งคนนะคะก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย